ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อ บรรยากาศพัฒนาคือเก่าครับพี่น้อง พ้อกับพ่อใหญ่แป๊ก พาเลาะ บ่ได้เลาะไปไสมื้อนะครับ วันหยุดก็ดีเลาะ เข้าวัดตอนตาย เข้าวัดตอนทำบุญ บรรยากาศพี่น้องเฮาซอยกันนะครับ เฮ็ดพัฒนาหมู่บ้านมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปประมาณจัก 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ ฝากเอฟซีพี่น้องติดตามไปเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องมาแล้ว ส่วนหนึ่งก็อยู่ถนนนะครับ ตามถนนเข้าหมู่บ้านเด้ บ่แม่นว่า โอ้ย ขึ้นหน่อยเถอะ บ่ได้ว่าเด้อ เพิ่นเห็น เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งพี่น้องส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งอยู่ถนนดำ อยู่ถนนทางเข้าหมู่บ้าน สองข้างทางมันก็สิตัดหญ้าครับ ตอนนี้พี่น้องเขากำลังซอยกัน แบบนี้ล่ะวันสำคัญ ถวายเพิ่นแล้วก็วันสำคัญ วันวิสาขบูชาพร้อม ตั้งตัว บ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้อง คือว่าพัฒนาหมู่บ้าน พู้นน่ะ เบิ่งดูพุ้น จิตอาสาเฒ่าอะ ขี้เกียจ 10 บ่เด้นี่ จิตอาสาหนุ่มก็มี พี่น้อง อสม. พี่น้องกรรมการหมู่บ้าน พี่น้องเฮา บัดนี้มื้อนี้บริเวณวัดครับนี่ บริเวณวัดประมาณ 33 ไร่ โดยประมาณ
หยอดมื้อวานนี้แล้ว จ้า หยอดแล้ววานนี้
พี่กำลังสัมภาษณ์ไปเรื่อยละ พู้นน่ะ อสม. ฟ้าใส คักปานหยัง
ทางเร็วๆ จะไปเก็บเห็ดเผาะ
เออ สิเก็บเห็ดเผาะออกเด้อพี่น้องเด้อ มาทางแถวชัยภูมิเด้อ <laughs> พี่น้องแถวอุบลเขาออกกันครับหลาย เขาเจ้าบอกให้ไปเก็บอยู่ ไปเก็บก็เก็บแต่นำข้างโขงล่ะ พยาบาลไป บ่ได้ใส่ชุดสีหยังไปกับหมวกนี่สิบ่ได้หลายมันหยังติ มันพอดีกว่าหมู่ เอาครับ เฮ็ดซอยเฮ็ดประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง อันมื้อนี้เผาไว้ได้นี่ ง่าไม้นี่ ไปฮอดเมรุทั้งมื้อนี้ก็พอละ หน้าวัดนี่ละ บางหันหลวงพ่อเพิ่นไว้เฮ็ด เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านนี่ไปจัดการเองครับ กรรมการนี่ไปตัดเอง ฮอดนี่ฮอดเมรุนี่ครับนี่ ฮอดนี่ละกันนี่ ใกล้ๆ เมรุนี่
คุณยาย ไปซื้อน้ำแข็งกับน้ำเปล่าไว้ซะนี่ มีคนบริจาคมาด้วยเนี่ย
ไปซื้อน้ำมันดีกว่า มีน้ำ เอาน้ำไปจัก 200 ไป เพราะว่าน้ำมันนี่เบิดหลายแล้ว เพิ่นหันไปซื้อมาแล้ว 500 แล้ว
เราดูที่ทำงาน
เออ ไปกัน เท่าไหร่เนี่ย เบียร์ เบียร์ บักลาไปซื้อน้ำมาไว้แน่ลูกจัก 100 สามแพ็คเด้อ พี่น้องบริจาคเงิน มันมีรถอยู่ ไปซื้อน้ำสามแพ็ค
เอายายหนู ยายหนูใส่มา
น้ำแข็งเราก็สิมาส่งอยู่ กะสิพี่น้องบ่ได้มากะน้ำจิตน้ำใจกะคือบริจาคเงินแหน่ น้ำมันแหน่ เอ็มร้อยแหน่ ไปซะละครับ นับเบิ่งแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 คนแล้วพี่น้อง 26 คนแล้ว อยู่ข้างในวัดเด้นี่ แต่ว่าอยู่พุ่นก็หลายอยู่ รวมแล้วก็สิประมาณ 60 70 เผาเลยเด้อ อันพวกกันไปนะครับ ร่วมกิจกรรมพัฒนาก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวจังจะปากันไป ที่ไปไส ประธาน อสม. เราไปไสมื้อ รองประธานไหม ไปหาอันเผาผีอยู่ไสล่ะ โอ้ ไปวัดลำปาง ปาดโธ่ พาเมียไปเที่ยวแค่ว่าพอตะยุกนี่ไหม
เมียไปเที่ยวไหน พี่น้องคนญี่ปุ่น
เอาก็ดีไปเที่ยวพร้อมตัวภาคเหนือไหม นี่ ไปภาคเหนือมันไปไกลมาเนี่ยมานะ
ไปตัดหญ้าอยู่ไส
ไปตัดหญ้าแบบใด
หมู่อันเปีย
หมู่เปียมันข่อยผู้ใดถอดต้องถามผู้ช่วยวุฒิเด้ ผู้ช่วยวุฒิผู้ถอดเด้ ข่อยบ่ได้ถอดเด้ ต้องไปถามเรานะว่าเราไปไสนั่นล่ะ
เรา
ข่อยบ่ได้ถอดนะ เอ้า เขาไว้ใช้กันมื้อนั้นน่ะ เขาถอดไปแล้ว เอามากันกับเบิ่งในกะลังเหล็กไป อยู่หม่องตู้แอร์ลังเหล็กใหญ่ๆ หาเบิ่ง คันมีก็มีอยู่หั่น บ่มีก็แปลว่ามัน เขาเอาลักไปซั่นแหละ ป่าสักนี่ 20 ปีแล้ว ยังบ่ทันได้ขึ้นว่าใส่มาใส่อยู่ ทางไม่ล่ะ ทางเข้าไปเลยลูก ทางเข้าไปเลยนั่น ทางเข้าไปนำ เออ ทางรถมันจะมาย่านดอก เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นกัน เพราะว่าแยกกันมันหลายส่วน ส่วนหนึ่งกับถนนทางเข้าบ้าน ไปนำไปเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เฮ็ดอ่ะ แต่ว่าเสียงเคียงจวดจ้าดจวดจ้าดอยู่นี่ พี่น้องมามาก็มาเด้อ ผู้ใดพันมา เออ คืออยู่บัดนี้ โอ้ย เรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย ในส่วนของถนนเข้าหมู่บ้านสองฝั่ง แยกกันสองสาย ที่แรกว่าคนบ่หลายเลย ทั้งคนก็หลายเลย วัดเต็มเลย เริ่มทยอยมา เพิ่นก็ได้ บางคนได้เซ็นชื่อ บ่ได้เซ็น ตอนนี้ถนนสองเข้าหมู่บ้านครับ นี่ถนนลาดยางก็ได้ส่ำนั้นละ เอาเนาะมาส่ำนั้นละ บ่ได้ไปไกลอยู่ เบิ่งบรรยากาศพัฒนากิจกรรมมื้อนี้ บ่ได้พาเลาะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มัน ไม่หยัง โอ้ย มามองหน้าอยู่เว้ย ไป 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 เฮ็ดไปเรื่อย ขับไปเรื่อยครับ ขับไปเรื่อย หิวน้ำหิวหนองกับบิเด้อ น้ำเย็น เฮ้ย ถนนทางเข้าบ้านก็โอเคอยู่ ฮ้างแล้วแม่ แนวตัดหญ้าพอรอแม่ เนี่ย
ขวางทางเขาโพดเลยว่ากันนะ
โอ้ย ขวางทางใส่กันนี่ตัว เขาก็จอดแม่เนาะ ตอนนี้ลามัน เออ กระสานลงตัดแต่งดีๆ จะไปตัดออกเบิดเด้อ แต่งเอา ไปซื้อเอง ไปซื้อเอง เอา น็อตอ่ะ บักหล่าไปข้างหน้าเลยเด้อ หำ ไปสีหม่องไหนมันหยายหลาย มันพ้นคราวเดียวกันละ บ่ทันได้โดนกะฮ้างกะพัง เอา ไปซื้อ นั่นละ ไปซื้อเอา
เอายังไม่ซื้อ มีรถอ่ะ
เอา รถอึดอยากนะ รถข่อยอันนี้ ตัวก๊อปปี้อันนี้ จักเป็นหยังขาดอย่างเดียวรถนี่ เอา เบิ่งแน่ ท่อนเล็บปีเขานี่ เอาน้ำใส่